สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการอัดเสียงไปนานนะคะ คิดถึงเสียงนี้ไหมเอ่ย เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นท่าชื่อว่า hanging knee up นะคะ อ่า เขาว่ากันว่าเป็นท่าที่บริหารแล้วจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องสุดๆเลยค่ะ นัดว่ามันก็โดนจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลานัดทำท่านี้ทีไร เอ่อ วันรุ่งขึ้นขึ้นมาเนี่ยนัดจะรู้สึกแบบเจ็บที่กล้ามเนื้อหน้าท้องไปหมดเลยค่ะ วิธีทำนะคะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ห้อยตัวลงมาแล้วก็พยายามยกเข่าขึ้นมาให้ชิดหน้าอกที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยขาลงไปค่ะ ตอนขึ้นเราหายใจออก ตอนลงเราหายใจเข้านะคะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ สาม เซต หรือใครจะทำมากกว่านั้นก็ตามสบายเลยค่ะ คลิปนี้ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เพราะว่านี้เซตที่สามแล้ว ขายกไม่ค่อยจะขึ้นแล้วค่ะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ
ด้านหลังเดียวด้านหลังสองอัน
<laughs>